อันนี้ยังไง ไหลเคเป็นวายสวย เอาไหลหน้าแดงดีรู้เรื่องไหลเอโอ้โหเรื่องช็อตนี้มือแตกอะไรวะเนี่ยบ้าไปแล้วโอ้โห โคตรเอาโคตรเอา จุกจุกกันไปเลยทีเดียวช็อตนี้ สวัสดีครับผมช่องสายปั่น channel มาอยู่กับแอคแท็กสาวทำมาเลยครับผมเปิดยอดมาที่สองร้อยเราจะค่อยๆปั่นไปทีละสิบมาดูกันครับผมว่าวันนี้จะปงจะปังจะพังหรือเปล่า จัดไปเด็ ช็อตแรกไงอาณาเขียวมาสวย เฮ้ยไหลวายสวย ไหลเคสวย เฮ้ยวายมางี้รู้เรื่อง เฮ้ยวายมาอีกโหวายมาดีจัดว่ะ เคช่องหนึ่งมาสวยโอ้โหสี่ร้อยไปดิ วายมาโหโคตรเอา รู้เรื่องโอ้โหช็อตนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบไปดิ เฮ้ยมาดีจัดอย่างนี้มันก็ต้อง up อ่ะอือหือ มาดีก็ต้อง up นะ หน้าเขียวมาสวยโอ้โหรู้เรื่องจอช็อตนี้เจ็ดร้อยเลย โอ้โหโคตรเอาหน้าเขียวเต็มจอ จัดไปจัดไปดิ ยังไง เฮ้ย เอ้ย หน้าเขียวมา โลฟ้ามาสวย อือหือวายมาสวยหลายสิบไป เออมาดิ เอช่องหนึ่งมาสวย อือหือรู้เรื่อง จัดหนักจัดเต็มกันไปเลยทีเดียวโอ้โหมันอัพอีกหน่อยนะอือหือ มายั่วอย่างนี้มันต้องไหลเอ้ยโหเป็นวายได้ด้วยสวยเคมายังไง โอ้โหอุตส่าห์เป็นวายได้เอ้ยยังไงมาเลยเปล่า มาเลยเปล่า เออมาดิ scatter สี่ตัวรู้เรื่องหือ ไหลดีจัดไหลดีจริงแถม scatter มาไว ก็เฟี้ยวอะดิ ไหลเคไป อ่ะไหลได้เขียวเป็นวายสวย ไหลได้ไหมอือหือ ไม่เป็นไรผมไหลไม่ได้ถือว่าเก็บคูณไปก่อนนะไหลเจไปก่อน โอ้โหขาลูฟ้าช่องหนึ่ง ยังไงช็อตนี้ยังไง ไหลเคเป็นวายสวย เอาไหลหน้าแดงดีรู้เรื่องไหลเอโอ้โหเรื่องช็อตนี้มือแตกอะไรวะเนี่ยบ้าไปแล้วโอ้โห โคตรเอาโคตรเอา จุกจุกกันไปเลยทีเดียวช็อตนี้หมื่นสอง โอ้โหสุดจัดสุดจริงสุดเคยสุดเคย อือหือหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบแตกหมื่นไปดิ โอ้โห โอ้โหช็อตนี้ขาโลหน้าเขียวช่องสอง บ้าไปแล้วอือหือ โอเคนะครับผมสองนาทีกว่าเรามียอดไปแล้วหมื่นสี่โอ้โหเปิดจากสองร้อย มาดีจัดมาดีจริงสุดยอดอือหือ แต่ยังไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ